ไทย GP ตอกสถิติยิ่งใหญ่ บัตรแกรนด์สแตนด์ขายหมดใน 3 นาทีเท่านั้น กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผนึกกำลังพันธมิตรเปิดแถลงข่าว เตรียมนำศึก 2 ล้อชิงแชมป์โลก หรือ MotoGP สนามประเทศไทย กลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังจากเว้นวรรคไปจากสถานการณ์โควิด -19 ดึงภาครัฐและเอกชนทุกฝ่าย สร้างบิ๊กอีเวนต์ครบเครื่องทั้งกีฬา บันเทิง พลิกฟื้นเศรษฐกิจ ระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึง 2 ตุลาคมนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยการเปิดขายบัตรเข้าชมผ่านระบบออนไลน์ทั่วโลกวันแรกนั้น ได้สร้างสถิติใหม่อีกครั้ง เมื่อบัตรแกรนด์สแตนด์ที่มีความพิเศษ สามารถมองเห็นทุกโค้งของสนามแข่งขัน จำหน่ายหมดเพียง 3 นาทีเท่านั้น
เราอยากที่จะให้มีรายการระดับโลกแบบนี้นะครับเกิดขึ้นทุกปีเป็นประจำนะครับทาง OR ก็ได้มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ทางการกีฬาเองนะครับก็มุ่งหวังนะครับที่จะให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยประทับใจและเป็นมาตรฐานที่เราเคยมาตรฐานเอาไว้ก็คือเราเป็น Race of the Year หรือว่าเป็น Race ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับใน 21 สนามเราก็จะต้องรักษามาตรฐานนั้นให้ได้นะครับและเราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราจะทำให้ race นี้เนี่ยเป็นที่ประทับใจของไม่ใช่เฉพาะคนไทยแต่ว่าคนทั่วโลกนะครับแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยผมเชื่อว่ารอคอยนะครับรายการ Thailand Grand Prix นะครับแล้วก็จะเห็นได้ชัดนะครับจากที่เราทำลายสถิติในการขายตั๋ว Grandstand คราวที่แล้วเราทำเวลานะครับใช้เวลาประมาณสัก 8 นาทีนะครับในการที่ตั๋วเต็มครั้งนี้เราทำลายสถิติราบคาบเลยครับ3 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับก็ขอบคุณนะครับแฟนๆทุกท่านเลยขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่ได้เสนอข่าวนะครับให้ความสำคัญในการจัดการแข่งขันก็ในการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเราก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าเราจะทำให้ race นี้เป็น race ที่ดีที่สุดนะครับและประทับใจคนไทยทั้งประเทศครับ
สำหรับงาน MotoGP Thailand นะคะ ประจำปี 2022 นี้ค่ะ OR Thailand Grand Prix 2022 OR เราเองนะคะ เตรียมกิจกรรมมากมายนะคะ ที่จะให้กับทางด้านท่านที่ชื่นชอบทางด้านการกีฬานะคะ ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะคะ ทางเราเองเราได้จัดโซนทางด้านของ EV Bike ขึ้นนะคะ จะได้เห็นกับรถทางด้านของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วก็มีให้มีการได้ทดลองขับกันด้วยนะคะ ในงานนี้รับรองได้ว่าจะเป็นการสร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยอีกครั้งหนึ่ง ที่จะมีโอกาสเป็นเจ้าภาพในงานกีฬาระดับโลกนะคะ ทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ใน 3 วันนี้ก็คือตั้งแต่ 30 กันยายนถึง 2 ตุลาคมนะคะ จะเป็นวันที่สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และในฐานะ OR ที่เป็น Title Sponsor เราก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการให้โอกาสนะคะ ที่จะทำให้ประเทศไทยและนักกีฬาไทยได้สร้างชื่อเสียงในระดับโลกค่ะ
สวัสดีครับ
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทไทยยามาฮ่าเองเนี่ยให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขัน OR Thailand MotoGP ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นปีที่น่าจะสนุกแน่นอนนะครับ ในส่วนของปีนี้นะครับทางยามาฮ่าเองเนี่ยก็มีการส่งนักแข่งไทยเข้าไปแข่งใน Moto2 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะมีนักแข่งไทยอยู่ 2 ท่านนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นน้องเคมินคูโบะนะครับหมายเลข 81 ก็ฝากเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องเคมินคูโบะอีกหนึ่งคนด้วยครับ เราก็มี E01 นะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้า แรง 125 cc นะครับไปให้ทุกๆท่านได้ test ได้ที่สนามในวันงานด้วยนะครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกๆคนครับที่ไปชมหรือว่าไปเชียร์ MotoGP แล้วเนี่ยก็แวะไปที่โซนของ Test Riding ของ Yamaha ไปสัมผัสกับรถ EV ใหม่ของเราด้วย ปีนี้นะครับทาง Yamaha เองนะครับก็มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนๆ โดยเฉพาะ ผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่าง Yamaha เองนะครับ สามารถเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha เองเนี่ยไปที่ All Ticket ที่ 7-Eleven ทุกๆ สาขานะไปซื้อได้รับส่วนลด 20%ครับเรียนเชิญทุกๆคนนะครับ